ว่าเราไม่รับละครไม่รับงานแสดงไม่รับบันเทิงแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือเราจะ
อ๋อไม่จริงๆแล้วอะรับคู่กันอยู่ค่ะหมายความว่าครั้งก่อนน่ะก็ก็ยังถ่ายละครอยู่แล้วก็ on air ไปด้วยเหมือนเรื่องก่อนก่อนหน้าเนี้ยค่ะก็พอจบปุ๊บแล้วก็มีพิธีกรมี part อื่นที่เราทำแล้วก็เนี่ยก็มีละคร
เราเราแบ่งยังไงบ้างครับพี่แบบในในแต่ละ
ตอนนี้
แบ่ง part ความชัดเจนไงเพราะว่างานมันค่อนข้างโดด
หมวดที่เราทำ ใช่
มันถึงแตกต่างกันนะครับ
ก็แบ่งแบ่งยังไงอะเหมือนกับว่าละครก็จะเป็นอะไรที่มันคุ้นเคยอยู่แล้วอะนะคะก็เหมือนกับเราเกิดมาแล้วเราก็ทำงานวงการนี้ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วว่าแล้วพออีก part หนึ่งซึ่งเป็นแบบมันมันเป็น part การเมืองละกัน part การเมืองอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนกับเราก็ต้องนับศูนย์แล้วก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมมากกว่าค่ะแบ่งยังไงก็คือต้องอาจจะแบ่งสมองนิดนึงว่ามันคนละแบบเลยใช
อืม อืม่อืมอืม
อืม
ถ้าถามนะวันนี้เราจริงจังด้านไหนในวันเนี้ย ละครมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราจะไปจริงจังในอีกด้านหนึ่งเลยไหมอย่างเป็นทางการเลยไหม
ทางการเมือง
พูดถึงความจริงจังอ่ะจริงจริงเป็นคนจริงจังอยู่แล้วคือทำอะไรคือทำจริงอย่างละครเราก็ทำจริงละครเป็นชีวิตของเราแต่ว่างานการเมืองมันเป็นงานที่เราสนใจมันเป็นงานที่เราเอ่อชอบคือชอบทั้งสองแบบอะค่ะเวลาทำอะไรจะเป็นคนเป็นคนสามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าเราทำอย่างเดียวแล้วคืออีกอย่างหนึ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นคน manage ตัวเองได้คือเหมือนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วเวลาเรียนเราก็ทำงานกับ เอ่อกับเรียนไปด้วยควบคู่กันไปเราก็จะต้องทำให้มันดีทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าจริงจังคงจริงจังทุกเรื่อง
อืมอืม อืมอย่างพอตอนนั้นเราไปทำตรงด้านนั้นหลายคนก็เลยเอาสิ่งที่เราเล่นละครไป
เออ
เอามาเทียบตลอดเวลาตรงนี้เราซีเรียสไหมหรือว่า
ไปไปไปเทียบเปรียบที่
อ๋อไม่ซีเรียสอะค่ะหมายความว่าเอ่อการที่เราอยู่เอออาชีพของเรามันคือนักแสดงใช่ไหมแต่ว่าอีกอันนึงมันเป็นอีก
อ่าอ่า
part หนึ่งมากกว่าการเปรียบเทียบมันเป็นเรื่องปกติเอ่อของของทุกคนที่สามารถเอ่อ แสดงความคิดเห็นได้เออมากกว่าค่ะไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร
อืมอืมอืม จริงๆพี่อ๋อมเหนื่อยใจไหมกับการที่ ชุดว่ายน้ำเราจะมาทุกดราม่าที่เราเป็นพอดราม่าปุ๊บชุดว่ายน้ำก็จะมาเลยมาแบบขุดแบบเออ
ไม่เหนื่อยอ่ะเพราะว่าก็ไปทะเลอ่ะ <laughs> เธอฉันได้ใช่ไหมคืออยู่ทะเล
เออ
ไม่ได้อยู่ในเอ่อร้านอาหารหรือว่าห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำเป็นเรื่องปกติไม่ไม่ไม่ได้
ห้องทำงาน
ถูกที่ถูกที่ถูกทาง
ซีเรียส ใช่ค่ะก็คือรู้จักกาลเทศะใช่แต่จะเอามาเปรียบเทียบอ่ะอันนี้ก็อืมเราก็ต้องแล้วแต่คนเขาก็ไปไปพูดอ่ะเออแต่ว่าถามว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบผิดอ่ะเออเหมือนกับไปทะเลแล้วก็ใส่ชุดว่ายน้ำไปสระว่ายน้ำว่ายน้ำก็ใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืมเวลามีดราม่าการเมืองมันหนักไหมสำหรับเราหนักกว่าแบบบันเทิงไหม
ดราม่ามันก็คือดราม่าเอาว่านะมันในทุกวงการก็ดราม่ากันหมดอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนดราม่าทุกอย่าง
อืมอืม
ใช่ไม่ใช่ว่าจะเป็นเอ่อ ละครเอ่อ นักแสดงหรือว่าแบบ influ หรือชาวบ้านอะไรทุกอย่างตอนนี้โลกของเราอยู่ในโลกของดราม่าหมด
มันมีผลกระทบต่ออาชีพการเป็นนักแสดงของเราไหมคะพี่อ๋อมพอเขาแบบ เกี่ยวกับการ
อ๋อไม่ไม่มีอะค่ะไม่ไม่ได้กระทบอะไรมากกว่าค่ะใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนดราม่าแต่ว่าเราถ้าเกิดเราทำอะไรที่มันไม่ได้ทำเรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อมก็ว่าไม่น่าไม่ไม่กระทบอะค่ะใช่
มันมีผลต่อบทที่เราเลือกไหมครับ
เออไม่กระทบเลยค่ะสำหรับสำหรับพี่อ๋อมไม่กระทบเลยเพราะว่าเอาตอนนี้ก็มีละครสองเรื่องนะคะก็จะมีเรื่องเนี่ยตามหารักที่เธอลืมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องกระบือสื่อรักใช่ของช่องวันเนี่ยค่ะถามว่ากระทบไหมไม่ไม่ไม่กระทบกับเราใช่
แต่บทก็คือร้ายได้เหมือนเดิมไม่ต้อง
ก็ไลน์ไหมล่ะ
ไม่ต้องเบรกใช่ไหม
อาจจะหยุดไม่ต้อง
ไม่เบรกไม่เบรกมันคือบทบาทมากกว่ามันคืองานงานละครนะคะละครเราก็เล่นตามบทบาท
ไม่ต้องเบรกความร้ายเออ เออ
ซึ่งจริงๆร้ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเวลาเจออะไรอย่างเงี้ยเราเราเก็บเราแคปเราเตรียมตัวไหม
ถ้ามันล้ำเส้นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
ใช่ใช่
มีผู้เข้ารอบหลายคนไหมครับที่ผ่านมา
ใช่ เยอะ
โอ้
เออแล้วจบท้ายด้วยการ
ฉ่ำเลย ฮะจะไปยังไงเขาอากระเช้าเหรอก็ไม่ไม่ค่อยชอบนะชอบเป็นเงินมากกว่า
กระเช้า เก็บได้เยอะยังแม่กับกับ มิสสอนอหลายๆคน
คอมเมนต์ต่าง
ก็ก็มีมีเยอะค่ะแต่ถามว่าเราบางทีเราก็ปล่อยผ่านเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงความคิดเห็นของแต่ละคนบางบางคนเราก็ เหมือนกับว่าเขาพูดอะไรมาเรารับฟังแค่นั้นอะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านแต่อันไหนที่มันเกินไปดีกว่าเกินเกิน limit
บาบาบา limit ของเราอยู่ตรงไหน
บา limit ถ้ามาวุ่นวายกับครอบครัวหรือว่าลูกลูกเราหรือหรือในคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยมันเกินไป
แต่ไม่ได้ห้ามเลย
แต่กับเราไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ๆจริงๆมันมีนอยไหมเวลาเจอแบบ คอมเมนต์ด้านลบที่มาเป็นร้อยทีเดียวอย่างเงี้ย
คนรักมันก็มีคนเกลียด คนเกลียดมันก็มีคนรักเนาะ มันก็เป็นคนปกติอะนะคะใช่
อืม
ไม่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนหรือเราเราอาจจะสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นนักแสดง คนทั่วไปมันก็มีทั้งคนรักคนชอบ แต่เนี้ยเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องทำใจไว้ตั้งแต่แรกเลยแหละว่ามันก็จะมีคนไม่ชอบนะ คนชอบนะ ถามว่าคนชอบเยอะกว่าคนเกลียดไหม อันนี้ไม่รู้ แต่ถามว่า เราไม่รู้ไงเธอ เออ ไม่รู้ว่าใครจะรักเรามากแค่ไหน หรือใครจะเกลียดเรามากแค่ไหน แต่เรารู้แค่ว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเรา happy หรือเปล่า happy ก็พอค่ะ
อ่ะแต่ที่ผ่านมาดราม่าเอาแม่ลงไม่ได้เลยนะ
อืม
ค่ะ
แม่ก็แม่ก็สู้เหมือนเป็นโฆษกสาวท่านหนึ่งเลยสู้ทุกดราม่าได้
อ่า ใช่ค่ะ
มันมีวิธียังไงที่แบบว่า
มีภูมิคุ้มกันค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
<laughs> อยู่มานานค่ะแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเป็นสมัยก่อนตอนเราเด็กๆแล้วเข้าวงการใหม่ๆแล้วเรามีดราม่าอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบว่า sensitive ร้องไห้ไป แต่ว่าพอเราอยู่นานๆเราก็คิดว่าคนรักก็ต้องมีคนเกลียดคนเกลียดก็ต้องมีคนรักเป็นเรื่องปกติ แล้วเราก็คิดว่าทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้
อืม
แต่เขาไม่ได้มารู้จักตัวตนของเราเออหมายความว่าสมมุติว่าเราไปเจอใครก็แล้วแต่ แล้วเขาไม่ชอบที่หน้าเราเลยอ่ะเราก็จะไปห้ามเขาก็ไม่ได้ เขายังไม่ได้มารู้จักเราเลย
พี่พี่อ๋อมมองว่าสองอาชีพนี้มันไปด้วยกันได้ใช่ไหมคะ
มี
อ่าไปด้วยกันได้ไหมก็คิดว่าไปด้วยกันได้อยู่แล้วอะค่ะใช
เราอ่ยากด่ากลับไหมครับอันนี้ถามแบบชาวบ้านเลย
ฮะ
เวลาเขาด่าเรา
ไม่
ในมุมตัว
กลับมาเราอยากจะแบบ เหมือนในละครสวมวิญญาณอะสวม
ต้องตอบโต้เลยไหม
อ่าอ่าถ้าเป็นตัวละคร
วิญญาณเป็นนางร้ายแล้วปากแดง
เอาจริงๆนะเป็นคนที่แบบว่าเวลาโกรธแล้วว่าจะเงียบ
เก็บ
ไม่เชื่อใช่ไหมคะ
ทุกคนดูเงียบเหรอก็นี่เงียบอยู่
นี่ไงกำลังเงียบ
เป็นคนโกรธแล้วเงียบอ่ะเป็นคนโกรธแล้วไม่ด่าด่าไม่เป็นยกเว้นเวลาเล่นละครแล้วอ่านบทอะด่าได้เป็นคน
เคยเอาเคยเคยเอานางร้ายในเรื่องมาอยากแบบว่าด่าคอมเมนต์นี้แบบ
ฮะ เอาด่าไม่ออก
อ่า
คิดคิดไม่ออกต้องต้องมีสคริปต์
อ่า
อ่ะต้องมีสคริปต์สมมุติว่าอะไรในละครที่ด่าประมาณสี่หน้า
อ่าด่า
เล่นได้เลยแต่พอชีวิตจริงสมมติว่าใครมาด่าเราเราอยากด่ากลับแล้ว
อ่า
ด่าไม่ออก สมมติโกรธกับสามีอย่างเงี้ยอ่ะเราอยากด่าเขาแต่เราก็ด่าเขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยเงียบเป็นคนเงียบ
แล้ววิธีจัดการตรงนั้นยังไงตอบโต้กลับยังไงถ้าเราเงียบ
ก็ปล่อยผ่านเป็นคนเป็นคนคิดบวกค่ะ
พร้อมบวกหรือคิดบวก
พร้อมบวกอะ
ไม่ฟังไม่ค่อยได้ยินพี่อ๋อม
มันบวกบวกเหมือนกันนะพี่
แม่
พร้อมบวกด้วยแต่ว่าเป็นคนที่เป็นคนไม่ชอบเอาอะไรเก็บมาคิดอ่ะเป็นคนสนุกสนานเป็นคน
อ๋อ
happy กับชีวิต ชอบชีวิตมีความสุขเออไม่ชอบอะไรเครียดๆไม่ค่อยชอบด่าใคร
อ่า อ่า
เออแต่ถ้าเกิดด่ามาก็ก็เก็บเก็บหลักฐาน
อ๋อ
ไม่ได้ด่ากลับเนาะเก็บหลักฐาน
ไม่ได้ด่ากับแต่เก็บหลักฐาน
เก็บหลักฐานติดหลักฐานฉ่ำอืม
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อ๋อมค่ะ
แป๊บนึงนะ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ๋อโทษค่ะโทษค่ะ